สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ มามื้อนี้เสี่ยยะสิพามาเบิงกระบะมิตซูบิชิกระบะแบนรองนะครับ รถที่แบบว่าบ่เป็นที่สนใจในหมู่วัยรุ่นนะครับแล้วว่าอย่างนะ แต่งบ่หล่อแต่งบ่กู้แต่งบ่งาม พี่น้องเสี่ยยะสิพามาเบิงมันแต่งบ่กู้บ่งาม มันอยู่ที่ใจเฮาหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับบางคนข่อยเอาประมาณนี้แหละครับข่อยผ่อนไหวประมาณนี้ข่อยเอาจังสี่ดีกว่า เสี่ยยะเสนอทางเลือกให้มาเริ่มจากคันนั้นครับ Limited Edition ครับ หลังคาดำเอาไปผ่อน 7,000 ตลอดสัญญา ได้ปีใหม่ ปี 21 22 เลขใหม่น้อยๆ มันใส่แม็กใหม่ยางใหม่ มันจะไม่หล่อก็ให้มันรู้ไป เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ที่สำคัญแถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟ110ไอป้ายแดงหนึ่งคัน คันนี้ผ่อน 7,000 ต้นๆครับ 7,000 ต้นๆ ได้ล้อเวลเข้าไปอีกนะครับ พอดีฝนเพิ่งตก ฝากระโปรงคาร์บอนนะ6 7,000 ต้นๆ หรือว่า 6,000 ไปปลายๆนะครับ แล้วแต่เครดิตของคุณลูกค้า ส่วนตัวนี้ Limited Edition Rally Art ครับ ประมาณ 7,000 8,000 ต้นๆ 7,000 ปลาย 8,000 ต้น พี่น้องนะ 7,000 ปลาย 8,000 ต้น แม็กใหม่ยางใหม่ 1 ชุด อีก 2 คันเหมือนกัน คันนี้อีก 2 คันเหมือนกัน เอาไปผ่อน 7,000 ต้นๆ 7,000 ต้นๆ เหลือน้อยแล้วนะ 1 2 3 4 5ตะกี้แต่ก่อนซื้อมาเกือบ20คัน ขายดีโพดนะ ขายดีโพด แล้วก็อยากผ่อนถูก ผ่อนถูกเลยนะ หัวประดักขิก 6,000 ตลอดสัญญา หัวประดักขิกผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา ตัวนี้ แม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เลือกลายในใจมาเลยไม่ยาก เห็นแวบๆอีกคันหนึ่งเดี๋ยวชี้ไปดูก่อน นี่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 อันนี้หลังคาดำ Limited Edition เหมือนกัน 7,000 กลางๆ 7,000 กลางๆ นี่ปาเจโร่ขายเงินสดนะครับ ประมาณ 200,000 300,000 ใครสนใจตัวไหนทักเข้ามาเลย เอาไปฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมนะ เรื่องของพวกเนี้ยคือไม่ค่อยอยากพูดเยอะหรอก แต่ว่าต้องพูดมั่งเพราะว่าเดี๋ยว FC เขาจะไม่เข้าใจใช่ไหม อย่างนั้นอย่างนี้เอามอเตอร์ไซค์ฟรีไปหนึ่งคัน แม็กใหม่ยางใหม่ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้กดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะในเด้อพี่น้องเด้อแก้ว